น้ำมันนี่ 200 ไป
เพราะว่าเพิ่นเงินฝากมา 1,000
มันห่วงค่าน้ำมันอยู่ดิ
1,000 ได้
ว่าจะเป็นไร ค่าน้ำมัน เราเฮ็ดให้ว่าไป จะหาเวลาลดลงประจำนี่ล่ะไป
ได้บ่
เออ ทั้งดากใช่
ห้าหกกัน
หกกล่อง
กล่องหกกล่องมัน
กล่องหนึ่งสิประมาณจักโลล่ะ บ่ฮอด
10 กิโล 100 กล่องก็เป็น
บ่ มันสิประมาณห้าแผ่นหนึ่งว่าตะแหลกกล่องหนึ่งน่ะ เออ
บ่เป็นหยัง
มันก็
ห้าแผ่น
มื้อนั้นเราแล่นหนีเลย
มันสิรูปแต่ทั้งนอกมันนี่ตัว แม่เอาขอทรายกำนันเลยนั่ง ทรายของ
ได้ ได้หลวงตา
ยากก็ค่อยอีกละ
บอกเลยเด้อ บอกเอาอยู่นั่นแหละ
เพิ่นบอกแล้ว เอารถ
เออ ฮ้อนเอา ให้มาฮ้อนเอา
ฮ้อนเอา พอได้รูปนี่
เอาบ่อยแต่หลวงตาวางซั่น ข้อยเข้าไปในบ้าน ข้อยไปสืบหาโลดแล้วเนาะ